ชงเก่งเหลือเกินอ่ะเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมสุด exclusive มาฝากทุกคนกันด้วยเนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนอื่นเลย น้องต่อเนี่ยเปิดตัวมาจากเนสกาแฟฮาร์โมนีมักแก้วแดงยักษ์ใหญ่แบบนี้
ครับ
แสดงว่าได้เข้าไปเปิดประสบการณ์สุด immersive มาแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นี่เล่าให้เราฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
จริงๆคือครั้งแรกที่ผมได้อยู่ในแก้วกาแฟที่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ครับผม
ครั้งแรกที่กรุงเทพฮะ
อ่า
และครั้งนี้จะบอกว่าผมดีใจมากที่ผมได้มาอยู่ในแก้วกาแฟที่ระยอง
ครับผม
คือจะบอกว่าโปรโมทเลยแล้วกันนะ
<laughs> ได้เลยได้เลยครับ
แก้วนี้จะอยู่ได้ยินชัดใช่ไหมฮะ
ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ
แก้วนี้จะอยู่แค่ถึงพรุ่งนี้นะฮะ 2 ทุ่มแล้วจะบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ตอนที่กรุงเทพก็ฮิตมาก
ครับ อืม จริง
ครอบครัวเนสกาแฟมาทุกคน
ครับผม
แล้วก็จะบอกว่าข้างในอ่ะมีอะไรที่พิเศษพิเศษเป็นแลนด์มาร์คน่าถ่ายรูปน่าทำคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่น่า
อ่า
รักที่สุดตรงนี้ด้วย
lucky fan นี่ นะเรา lucky fan เดี๋ยวรอเลยในช่วงท้ายคุณจะได้ทำกิจกรรมสุด exclusive กับน้องต่อธนภพของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราแนะนำไปทีละห้องเลย
ครับ
นะครับน้องต่อน่าจะมีโอกาสได้ไปครบทั้ง3ห้องแล้วล่ะ
ครับ
ห้องแรกเลยเนี่ยก็คือตัว 4D Sensory Sampling นะครับเป็นการท้าพิสูจน์ความหอมแบบ